ที่ วันนี้จะมาอธิบาย skill Holy สายแรก สายแสงขน อธิบายตัว buff อาชีพก่อน อาชีพสายก่อน ก็คือจะสร้างจะสร้าง damage มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ buff ขนแสง ทับสูงสุด สิบ ชั้น ต่อเนื่อง สิบ วิ และพอบินจะได้ทันที ห้า ชั้น ไม่สามารถถูกลบล้างได้ ตอนนี้ผมอัพตันเวลหก buff อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในตอนที่ครบ สิบ ชั้น ส่วน skill ผมจัดเป็นเซตลงดันโชว์ไว้ให้ skill สายแสงขน เป็น skill สายลงดันตีบอสแล้วก็ war ใช้ได้สามอย่าง ไม่ไม่เหมาะกับการเล่น หนึ่งหนึ่ง พี วี พี หนึ่งหนึ่ง หรือ พี วี พี สามสาม สักเท่าไหร่ เหมาะกับการสู้คนจำนวนมาก กับตี บอส ที่เลือดเยอะๆประมาณนั้น ดูที่พรสวรรค์ก่อน พรสวรรค์อาชีพ Holy ตอนนี้เหลือสามอย่าง ก็คือศึกสาบานจะสร้าง damage พิเศษแก่ศัตรูที่ เลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งใช้ตอนตีบอสกับตอนปิดบอสได้ เปิดบอสกับปิดบอส ส่วนอันนี้เมื่อทะลวงมืด ลด cooldown skill ทั้งหมด ซึ่งเป็น skill แทงหอกสามเล่มนะครับ แล้วอันสุดท้ายจะเป็นความเร็วเคลื่อนที่ เซตนี้เราจะใช้สอง สองอันนี้เป็นหลัก ส่วนพรสวรรค์ไปช่องอื่นๆเราสามารถเลือกไปใช้ได้ ถ้าลงดันเราอันนี้จะเป็นหลัก ส่วนอีกอันนึงเราจะเลือกอะไรก็ได้ จะเพิ่มธาตุเพิ่มเลือดก็ได้ หรือจะ อัพควบคุมก็ได้ ได้หมด ไม่มีปัญหาอะไร ส่วนเวทลึกลับเรียกว่าเป็น ultimate skill ก็ได้ ความแรงขึ้นอยู่กับค่าแฟชั่น ซึ่ง ก็น่าจะ เก็บกันยากหน่อย แต่ขั้นหนึ่งก็ใช้ได้แล้ว ไม่มีปัญหาอะไร ส่วนปลุก อันนี้เป็น rune ตอนนี้ยังไม่มาแต่สมดุลมามาแล้ว เลยจัดให้ดู นี่คือเป็น rune ของมันสีแดง จะเพิ่มเอฟเฟกต์ตามตามที่เห็นเลย แล้วส่วนอีกอันหนึ่ง จะเอาอะไรมาเพิ่มเติมก็ได้ ได้เหมือนกันหมด เพราะว่าอันใส่สองอันมันจะเป็นการลด cooldown skill อันอื่นๆ ส่วน combo skill combo skill อันนี้ผมจัดให้เป็นแบบที่ง่ายที่สุด สำหรับ มือใหม่ก็เล่นได้ครับ ก็คือมี skill นี้เป็นหลัก skill buff อันนี้ก็ buff แล้วก็จะมี damage ไร้พ่ายหนึ่ง skill สามอันนี้ครับ เป็นหลัก อย่างเช่น โอ ซี ซี buff แสงให้เราก็จะกด buff buff แล้วก็ ไร้พ่าย damage ที่เก้าหมื่น แต่ถ้าเรา ตีให้ขนทับขนแสงก่อน ให้เป็นที่สิบ stack damage ก็จะแรงขึ้นมาก ปึ๊บนะมา cooldown ปึ๊บ แล้วก็ เบิด หนึ่งแสน ทำได้หนึ่งแสนเพิ่มขึ้นมาประมาณเก้าพันถึงหนึ่งหมื่น เอ่อแล้วก็ skill buff ไร้พ่ายอันนี้เอ่อถ้ามัน cooldown เสร็จก็กดใช้ได้เลยครับ ใช้ได้เลยเป็นเรื่อยๆเรียกว่ากด buff ได้เรื่อยๆครับ ถ้าใครเป็นสีทองก็ยิ่ง buff นานกว่านี้ เนี่ยมาละก็กด buff กด buff อันนี้เรียกว่าไร้พ่ายมาไม่ทันก็ได้ แต่จริงๆก็ปกติจะมาทันพอดีกัน ส่วน Ultimate Skill ก็ไม่มีอะไรมาก ประมาณนี้ เอ่อต่อไปก็ถ้าเป็นเซต war เซต skill war จะเปลี่ยนไร้พ่าย เป็น ไร้พ่ายสามดาวบิน skill buff ยังเอาไปเหมือนเดิม ส่วน skill ข้างในจะเปลี่ยนเล็กน้อย ก็คือ อันนี้ใส่แทน แล้วก็อันนี้ใส่แทน โดยรวมก็ประมาณนี้แหละ พรสวรรค์ก็ยังใส่พรสวรรค์อาชีพก็ยังใส่สองอันนี้เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ เอาควบคุมมาเพิ่มได้ แล้วก็เอาอันนี้ สองอัน สำหรับ บิน บินขึ้นมาปุ๊บ นี่ครับได้คนแสงทีดีห้าทีเดียว ห้าแต้ม แล้วก็ตีไปได้เลย ส่วนไร้ค่ายก็เหมือนเหมือนเหมือนกันนะเหมือนเดิม combo เดียวเหมือนกันก็คืออันนี้ buff แล้วก็ ดิน เหมือนกันเลย อ่าอันนี้มันจะมีติดเลือดไหลด้วยนะครับ เลือดไหลทีละแปดพัน โดยรวมก็ประมาณนี้แหละ ของขนแสง damage แรงที่สุดของอาชีพแล้ว